กิน อาหารค่ำ วันพุธนะจ๊ะ นี่นี่นี่วันนี้วันนี้มีไข่เจียวปูนะจ๊ะ นี่เลย ไข่เจียวปู ปูของจริง นี่นี่นี่ อื้อหือ เนื้อปูล้วนๆ อืม อร่อย นี่นี่นี่ สตอสตอ เขาชอบ ไหนมาไข่เจียวปู นี่นี่นี่ผัดหน่อไม้ สตอดีกว่า อือหือฟิน อืม อีกสักคำหนึ่งนี่ไข่เจียวปู ปูจริงปูจริง อร่อย อื้อหือ สุดฟินเลย ไปพริกแกง อร่อย อร่อย พบกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย